สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb To Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะคลิปในวันนี้อุ่มมาพร้อมกับข้อความจากเทพีเฟย่านะคะที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ โดยที่อุ่มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น corrective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังเราไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ อุ๋มสับไพ่ไว้แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกันเนี่ย อุ๋มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ๋มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละเรามาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ Belton Fertility เบอร์ 12 นะคะ กับ Divine Protection แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ข้อความนี้นะคะ เทพีเฟย่าต้องการที่จะย้ำกับทุกคนอย่างชัดเจนนะคะ ว่าขอให้คุณเชื่อมั่นใน Sixth Sense ของตัวเอง เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง เพราะว่าคุณมีดีมากกว่าที่ตัวเองคิดนะคะ ตอนนี้เนี่ยพลังงานหยินหยางของคุณนะคะ สมดุล ตอนนี้เนี่ย Divine Union นะคะ ระหว่าง Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ในตัวคุณเนี่ยมีความสมดุลนะคะ แล้วก็ทางนี้เนี่ยคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสวรรค์เบื้องบน ในทุกๆย่างก้าวของการใช้ชีวิตของคุณบนโลกใบนี้แต่เดี๋ยวเราจะมาขอ clarify เพิ่มเติมด้วยหินรูนกันนะคะ อุ๋มใส่ไว้ในถุงใบนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอ clarify ไพ่ Belton ค่ะ Fertility Perseverance นะคะ ขอให้คุณพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็พยายามปรับสมดุลในชีวิต เพราะจริงๆแล้วเนี่ย คือการปรับสมดุลพลังงานหยินหยางอะค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องทำไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็ ขอ clarify ไพ่ Divine Protection ค่ะ Destiny นะคะ นี่เลย คือคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลอย่างไม่ต้องสงสัย อย่าได้กังขาใน จักรวาลนะคะ อย่าได้กังขากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะเมื่อใดที่คุณกังขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นหมายความว่าคุณไม่เชื่อมั่น ในพลังงานของจักรวาล และที่สำคัญคือคุณไม่เชื่อมั่นในพลังงานของตัวเองด้วย ขอ clarify ไพ่ Queen of Cups ค่ะ Growth นะคะ <laughs> เห็นไหม คือนับวันนับวันพลัง ไซคิกของคุณนะคะ intuition ของคุณเนี่ยยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้น อย่างที่ผมมักพูดเสมอๆว่า คือ sixth sense ของเรานะคะ หรือ psychic ability เนี่ย คือยิ่งใช้นะคะ ยิ่งเชื่อ ยิ่งฝึกฝน ยิ่งแม่นยำค่ะ มาที่ข้อความต่อมากันนะคะ Chalice นะคะ Fulfillment แล้วก็ 32 นะคะ Prosperity แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ ข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยแบบ ชีวิตมันอืดเหลือเกิน มัน slow life เหลือเกิน <laughs> slow แล้ว slow เล่า <laughs> นะคะ แต่ว่าอยากให้คุณมองเห็นข้อดีของการ slow life หรือว่าการที่คุณพยายามสร้างธุรกิจหรือสร้างตัวตนของตัวเอง หรือพยายามมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างสิ่งดีๆไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะคะ <laughs> คือบอกตรงๆไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันเติมเต็มชีวิตคุณนะ มันเติมเต็มความสุขให้กับคุณได้อย่างแท้จริง คือเข้าใจว่าเราทำงานแลกกับเงินแน่นอนค่ะ เพราะว่าเงินเป็นปัจจัยหนึ่งที่ใช้ซื้อ ซื้ออาหาร ซื้อเครื่องนุ่มห่ม ซื้อที่อยู่อาศัย ซื้อยานพาหนะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดได้ว่าแบบเงินซื้อได้หมดเลยนะคะ บางคนอาจจะพูดว่าเฮ้ยแบบเงินซื้อความสุขไม่ได้ แต่ลองคิดดูนะคะ เงินเนี่ยแหละค่ะ คือตัวที่ซื้อความสุข นะคะ เงินเนี่ยคือตัวที่ซื้อสินค้าหรือซื้อความสุขมาสู่เรา ไม่มีใครปฏิเสธเงินหรอกค่ะ แต่ทั้งนี้เนี่ย สิ่งที่คุณทำนะคะ บอกได้เลยว่าผลงานของคุณคือมันคือชิ้นโบแดงอะเพราะฉะนั้นอย่าล้มเลิก อย่าท้อแท้ อย่าสูญสิ้นความเชื่อมั่นและความศรัทธานะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอะ ความสำเร็จเป็นของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะนิยามความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองไว้ว่าอย่างไร เอาละเรามา clarify กันด้วยหินลูนนะคะ ขอ clarify ไพ่ Chalice Fulfillment ค่ะ <laughs> เอา victory นะคะ เห็นไหมที่ผมบอกนะคะ คุณสำเร็จได้แน่ๆ ไม่ว่าคุณพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไร อย่าท้อ อย่าท้อ คือเข้าใจว่า เฮ้ย อุ่มพูดง่ายอะไรอย่างเงี้ย อย่าท้อ อย่าท้อ คือเราทุกคนมีโหมดของความรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ ของความแบบ ดูถูกตัวเองนะคะ ของความที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณจะสำเร็จได้แน่ๆ คุณจะสู้ต่อไหมคะ ต้องพูดอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวขอ clarify ไพ่ prosperity ค่ะ Power นะคะ strength สู้ต่อ สู้ต่อ อย่างที่ผมบอกนะคะ ฮึบค่ะ ฮึบค่ะ <laughs> อย่างที่ผมพูดอะ ขอเน้นย้ำกันอีกทีนึงนะ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณจะสำเร็จอะ คุณจะสู้ต่อไหมอะ นะคะ ขอ clarify ไพ่ Knight of Pentacles ด้วยค่ะ <laughs> Completion นะคะ rewards นะคะ รางวัลเป็นของคุณแน่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะนิยามความสำเร็จหรือความมั่งคั่งในรูปแบบของตัวเองไว้ว่าอย่างไร มาที่ข้อความต่อมากันนะคะ High Priestess High Priest นะคะ Responsibility แล้วมีไพ่ Queen of Cups นะคะ อย่างที่ผมบอก เชื่อมั่นใน Sixth Sense ของตัวคุณเองค่ะ คุณคือ Channeler คุณคือ Medium นะคะ คุณคือพ่อหมอแม่หมอพ่อมดแม่มด ไม่ว่าคุณจะนิยามตัวเองไว้ว่าอย่างไรค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ แล้วก็เบอร์ 21 นะคะ กับ Shadow Treasures แล้วก็เบอร์ 0 นะคะ กับ The Fool ค่ะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดเมื่อใดคุณเริ่มกังขาตัวเอง นั่นหมายความว่าคุณกังขาในจักรวาลด้วย คุณคือเพชรเม็ดงาม จิตใจของคุณงดงาม เข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่ง ถ้าหากคุณได้ใช้เวลากับตัวเอง หรือพยายามตั้งใจ ฟังเสียง inner voice ของตัวเอง หรือเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองแล้วหมั่นฝึกฝน คุณคือของขวัญล้ำค่าของโลกใบนี้นะคะ และตัวคุณเองก็มีหน้าที่สำคัญบนโลกใบนี้ด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะเคยคิดว่าเอ้ยไม่ชอบโลกใบนี้เลย มาเกิดทำไมที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันเกลียดมนุษย์ ฉันเกลียดคน บางคนนี่ค่ะอาจจะเคยคิดอย่างนั้นนะ แต่อุ๋มบอกไว้เลยนะคะ ว่ากับข้อความนี้เนี่ย คุณมีค่า ชีวิตของคุณมีค่า การมีอยู่ของคุณบนโลกใบนี้ ทำให้โลกใบนี้ของเราน่าอยู่ขึ้นนะคะ ขอ clarify ไพ่ High Priest แล้วก็ High Priestess ด้วยค่ะ <laughs> Abundance นะคะ Wealth คือถ้าเกิดใครทำงานในสาย spiritual นะคะ บอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ งานที่ตอบโจทย์หรือเติมเต็ม ชีวิตคุณเนี่ยนะคะ จะนำมาซึ่งความมั่งคั่ง แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอ clarify ไพ่ Shadow Treasures ด้วยค่ะ คือ การที่คุณพบเจอกับอุปสรรคนะคะ หรือวิกฤตในชีวิตบางอย่างนะคะ กับ Shadow Side ด้านมืดนะคะ ช่วงเวลาดาวดำดิ่ง ไม่ว่าคุณจะ พบเจอนะคะ ด้านมืดเหล่านั้นนะคะ หรือพลังงานลบๆเหล่านั้นจากภายนอก หรือแม้กระทั่งด้านมืดของตัวคุณเอง หรือด้านมืดที่มันอยู่ภายในที่ลึกสุดใจของตัวคุณเอง เมื่อใดที่คุณกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความจริง กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว คุณพบทางออกให้กับชีวิตเสมอค่ะ ขอ clarify ไพ่ The Fool ด้วยค่ะ <laughs> Happiness นะคะ joy แล้วก็ blessing คือบางคนที่พยายามพัฒนาหรือยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง หรือพยายามขัดเกลา กิเลสของคุณ <laughs> ให้มันเบาบางลงไปเรื่อยๆนะคะ คุณสำเร็จได้แน่ๆ แล้วสุดท้ายแล้วคุณจะค้นพบความสุขที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าความสุขมันอยู่ที่ใจของคุณอยู่แล้ว และเมื่อใดที่คุณมีความสุข นั่นแสดงว่าคุณมีพลังงานที่เป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานของจักรวาล อุ้มไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไงนะคะ คือคุณย่อมรู้สึกดีที่สุดด้วยตัวเองนะคะ บางคนอาจจะแบบนิยามว่าเฮ้ยอิ่มใจปลื้มใจ ไม่ว่าคุณจะเรียกความรู้สึกของคุณไว้ว่าอย่างไร คุณเท่านั้นที่จะรับรู้ได้ดีที่สุดค่ะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ Magic Circle Protection มีคำว่า protection มาอีกแล้วนะคะ แล้วก็เบอร์ 20 นะคะ กับ Go with the flow แล้วก็ Two of Wands นะคะ เมื่อใดที่คุณพยายามทำความเข้าใจตัวเอง แล้วก็ตั้งเป้าหมายในชีวิต แล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนในชีวิตนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ ทำความฝันให้กลายเป็นจริง โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ นะคะ โอเค คือเราทำสิ่งใดเราย่อมคาดหวังที่จะได้ผลลัพธ์หรือผลตอบแทนกลับมาแน่นอน แต่ทั้งนี้เนี่ยอุ๋มจะบอกว่า คือเมื่อใดที่คุณรู้จักที่จะ โอเคทำแล้วปล่อยนะคะ อย่าไปยึดติดกับผลลัพธ์ คุณจะค้นพบความสุขที่แท้จริงจากการทำงาน แล้วก็ผลลัพธ์ที่ตามมา ผลลัพธ์ตรงนั้นมันเป็นหน้าที่หรือเป็นงานของจักรวาลที่จะทำงานให้กับคุณ หน้าที่หลักๆของเรามีแค่นี้เองค่ะ ง่ายใช่ไหม มันมีแค่2อย่างเองนะ แล้วที่เหลือนะคะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่หรือเป็นงานของจักรวาล ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการมาหาเราค่ะ ขอ clarify ไพ่ Magic Circle Protection ค่ะ Ice นะคะ อันนี้ก็คือคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องแบ่งเวลามาอยู่กับตัวเองนะคะ ปลีกวิเวกนะคะ อย่างแรกนี่อาจจะเพื่อที่จะต้องมาสำรวจความคิดคำพูดหรือการกระทำ เป็นการทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาในชีวิตว่าคุณได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือบางคนอาจจะใช้เวลาในการปลีกวิเวกหรือการอยู่คนเดียวนะคะ ในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ วิปัสสนาอะไรก็ได้ได้หมดที่คุณเหมือนว่าทำแล้วจิตคุณสงบนิ่ง ไม่ว่าจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่คือการปกป้องพลังงานของตัวคุณเอง หรือทำความสะอาดพลังงานหรือจักระหรือออร่าของตัวคุณเองซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าคือในวันวันหนึ่งที่เราใช้ชีวิตเนี่ย คือเราอาจจะพบเจอกับคนมากมาย หรือเราอาจจะ พบเจอกับคนที่ไม่น่ารัก ไม่จริงใจ หรือมีพลังงานลบๆ มีความคิดลบๆ แล้วเราเหมือนว่าเราดูดซึมหรือเราดูดซับเข้ามาในตัวเรา โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวหรือไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพยายามเหมือนว่า คือแบบถ้าเกิดเราแอบสอบพลังงานลบๆเข้ามา เราต้องพยายามปล่อยออกไปค่ะ พยายามหาเวลาในแต่ละวันนะคะ ในการอยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะทำความสะอาดจักระ ทำความสะอาดออร่านะคะ cleansing เอาพลังงานลบๆ energy ลบๆ ออกไปจากตัวคุณ ขอ clarify ไพ่ go with the flow ค่ะ <laughs> Give generosity นะคะ พยายาม ใจดีกับตัวเองหน่อยค่ะ นอกจากที่จะใจเย็น <laughs> นะ แล้วก็ต้องใจดีกับตัวเองด้วยค่ะ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าแบบ คืออย่าพยายามไปบังคับหรือไปฝืนนะคะ หรือไป คาดหวัง ใช่ใช่ค่ะ ใช้คำนี้ กับสิ่งใดๆบนโลกใบนี้ นะคะ เพราะบางทีเนี่ยเราอะยังคาดหวัง หรือบังคับตัวเองไม่ได้เลย แล้วภาษาอะไรเราจะไปคาดหวังหรือบังคับคนอื่นหรือสถานการณ์อื่นๆเนี่ยให้เป็นไปดั่งใจที่เราต้องการจริงไหมคะ <laughs> ขอ clarify ไพ่ Two of Wands ค่ะ Perseverance นะคะ Patient เทพีเฟย่าต้องการที่จะบอกกับคุณนะคะ ว่า หากคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการทำงานหรือการพยายาม สานสัมพันธ์หรือสร้างสัมพันธ์หรือเยียวยาความสัมพันธ์ หากมันเกิดจากความตั้งใจดีแล้วก็ความตั้งใจจริงของคุณแล้ว แต่ตัวคุณเองยังรู้สึกว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังไม่เป็นไปดั่งใจที่คุณต้องการ แต่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดนะคะ บางทีเนี่ยสิ่งสำคัญนะคะ ก็มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะ แต่ว่ามันรู้สึกได้ด้วยใจค่ะ เอาละเรามาขอคำแนะนำสุดท้ายจากเทพีเฟย่ากันนะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราโคสำรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำสุดท้ายจากเทพีเฟย่าให้กับ Collective ด้วยค่ะ Earth นะคะ Ask the element of earth for grounding, stability and strength in times of chaos สำหรับข้อความสุดท้ายนี้นะคะ เทพีเฟย่าต้องการที่จะเน้นย้ำกับคุณว่าขอให้คุณแบ่งเวลามาอยู่กับตัวเอง อย่างที่ผมพูดไว้ในตอนแรกนะคะ ว่าอาจจะเป็นการทำ self reflection นะคะ หรือเป็นการ meditate นะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดจักระหรือออร่า แล้วก็เพื่อเป็นการที่คุณแบบ คือถ้าเกิดคุณฝึกการกำหนดลมหายใจนะคะ ถ้าเกิดพูดหลักการของการตามวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือการหายใจเนี่ยเป็นการเอาออกซิเจนเข้าไปในร่างกายใช่ไหมเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับสมองของเรา แล้วก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับเลือดนะคะ ที่ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับว่าแบ่งเวลาหรือหาเวลาไปอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้านะคะ หรือจะปลูกต้นไม้นะคะ ได้หมด เพราะว่าการที่คุณอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมันจะทำให้คุณแบบหรือพื้นที่สีเขียวอะค่ะมันจะทำให้คุณแบบมีความสุขมีความสงบอะค่ะ และที่สำคัญคือการที่เราใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ หรือใช้พี่หินคริสตัลในการทำความสะอาดจักระนะคะสามารถช่วยผ่อนคลายเราจากเรื่องตึงเครียดได้ อย่างสุดท้ายนะคะ เทพีเฟย่าต้องการจะเน้นย้ำกับคุณว่าคุณแข็งแกร่งมากกว่าที่ตัวเองคิดนะคะ เอาล่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ คือข้อความที่เทพีเฟย่าต้องการที่จะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ แล้วผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย